สวัสดีครับ บริษัท Time Access Solution นะครับ เรายังอยู่ที่ตัวโปรแกรม ZKBiotime อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาดูเมนูระบบนะครับ เมนูระบบก็เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ในตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ที่เราจะมาดูกันว่าในแต่ในแต่ละเมนูของตัวระบบเนี่ยครับ มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และก็มีหน้าที่เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับผม เรามาดูเมนูตัวแรกนะครับ ผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นเกี่ยวกับตัวผู้ใช้ตัวโปรแกรมนะครับ เป็นผู้ใช้ตัวโปรแกรม เราสามารถที่จะมาตั้งกลุ่มนะครับ สร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ให้ชื่อกลุ่มนะครับ สร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ให้เลือกได้ว่าสามารถที่จะ access เมนูของตัวโปรแกรม ZKBiotime ตรงไหนได้บ้างนะครับผม เราสามารถที่จะสร้างกลุ่มขึ้นมาในแต่ละกลุ่ม ให้สามารถที่จะเข้าสู่เมนูอะไรได้บ้างในแบบนี้นะครับผม ถัดมาก็คือปุ่มผู้ใช้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มผู้ใช้ที่จะให้เข้าล็อกอินเข้ามาใช้ตัวโปรแกรมตัว ZKBiotime ตรงนี้นะครับ ว่าจะให้มีใครล็อกอินเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะใช้เมนูอะไรต่างๆในตัวเครื่องตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มผู้ดูแลนะครับ ให้กับตัวโปรแกรม ZKBiotime ได้ การแจ้งเตือนนะครับ ก็จะเป็นดูว่ามีเหตุการณ์หรืออีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นของตัวระบบว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ ในกรณีที่มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีไอคอนอยู่ตรงนี้ครับ จะไปสัมพันธ์กับไอคอนที่อยู่กับตรงที่มุมทางขวาบนนะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนอะไรเกิดขึ้น แล้วเรายังไม่ได้อ่านก็จะมา display ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ฐานข้อมูลนะครับ ก็เป็นเมนูที่เราใช้ตั้งเกี่ยวกับการสำรองข้อมูลตัวโปรแกรม ZKBiotime นะครับ เราสามารถที่จะมาเลือกสำรองข้อมูลอัตโนมัติได้นะครับ มาทำการกำหนด path นะครับ กำหนดชื่อ Database ที่เราใช้กำหนด path แล้วก็ความถี่ในการสำรองข้อมูลนะครับ ก็ให้เป็นการสำรองเป็นรายประจำวันหรือประจำสัปดาห์ แล้วก็ช่วงเวลาใดบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะไปสัมพันธ์กับคลิปแรกที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่าในการใช้งานตัว ZKBiotime นะครับ พื้นที่ในการใช้งาน ZKBiotime นี้จะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะมากก็คือในเรื่องกรณีที่เราทำการตั้งค่า backup ข้อมูลอัตโนมัติเนี่ยนะครับผม ถ้าเราเลือกเฉพาะฐานข้อมูลก็ฐานข้อมูลก็จะอยู่ในรูปแบบของ เอส คิว แอล นะครับ แต่ถ้าเราเลือกมีการสำรองรูปภาพเข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นองค์กรที่มีจำนวนเครื่องเยอะๆ และมีระบบถ่ายภาพด้วยนะครับ ฐานข้อมูลในแต่ละก้อนก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับของความต้องการของผู้ใช้นะครับ ว่าจะให้มีการสำรองรูปภาพของพนักงานไปด้วยหรือเปล่านะครับ และแน่นอนว่ามันก็จะไปสัมพันธ์กับของ Data Store ที่เราจะต้องมีการเก็บเพิ่มขึ้นในแต่ละวันในแต่ละรอบที่มีการสำรองนะครับ ย้ายข้อมูลตรงนี้จะเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเอาข้อมูลเก่าจากระบบตัวเดิมนะครับผมเอาเข้ามา integrate เอาเข้ามารวมกันอัปเกรดเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาใช้ในตัวโปรแกรม ZKBiotime สามารถที่จะเอาเข้ามาใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ บางอันผู้ใช้งานอาจจะยังไม่เคยใช้เลยด้วยซ้ำเมนูนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ข้ามไปนะครับผม ส่งออกข้อมูลอัตโนมัตินะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้ตั้งค่านะครับ คล้ายๆกับการ Auto Export นะครับ เราสามารถที่จะมากดเพิ่มนะครับ มาทำกด Auto Export ในรูปแบบของ Text File ว่าเราจะทำการ Export ข้อมูลไปไว้ที่ใน Format ในรูปแบบใดนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าว่าจะต้องมีการส่งออกไปในระยะเวลา period นะครับ ว่าส่งออกโดยทุกวันช่วงเวลาใดบ้างนะครับ แล้วก็พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลนะครับ ว่าเราจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับ โดยหลักการของตัวโปรแกรมนี้จะส่งออกไปยังที่ เอฟ ที พี Server นะครับ เราจะต้องทำตั้งค่า เอฟ ที พี Server แล้วก็ทำโฟลเดอร์ หรือว่าจะทำการส่งออกไปยังอีเมลนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับอีเมลที่อยู่ปลายทางได้ แต่ว่าก่อนที่จะใช้ฟังก์ชันตัวส่งออกอีเมลตรงนี้เราจะต้องมาตั้งค่าตัว เอส เอ็ม ที พี ของตัวโปรแกรมอีเมลด้วยนะครับ เราต้องมาทำการตั้งค่าตรงนี้ซะก่อน เราถึงจะ set up เพื่อให้มีการส่งออกอีเมลจากตัวโปรแกรม ZKBiotime ตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มกำหนดตารางนะครับ ก็เป็นปุ่มที่ใช้แสดงนะครับ เป็นเมนูตรงนี้จะเป็นเมนูที่ใช้แสดงนะครับ แสดงข้อมูลของแผนก เป็นพวกตำแหน่ง แล้วก็พื้นที่ แล้วก็ของพนักงานนะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนูที่ใช้แสดงนะครับ ถัดมาปุ่ม ไลน์ App นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง รายการนะครับ เป็นแจ้งเตือนสำหรับพนักงาน แล้วก็แจ้งเตือนสำหรับแผนกนะครับ ในการใช้งานนะครับ สอง อย่างนี้จะมีการตั้งค่าที่แตกต่างกันนะครับผม ตั้งค่าสำหรับพนักงานตรงนี้ เวลาที่เรามากดเพิ่ม เราจะต้องไปทำเปิดใช้บริการเป็นพวกของ ไลน์ Callback แล้วก็ต้องมี ยู อาร์ แอล Service Callback เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีวิธีการตั้งค่า แล้วก็ต้องมีการทำ Secret Key ขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้มีการขอรับเพื่อเปิดใช้บริการตรงนี้ด้วย แต่ตรงนี้จะเป็นเมนูที่มีความซับซ้อนขึ้นมานะครับ เราจะต้องรู้จักวิธีการใช้งาน ยู อาร์ แอล Callback กลับเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการตั้งงานตั้งแจ้งเตือนโดยทั่วไปนะครับ สามารถใช้เมนูตรงนี้ครับสำหรับแผนกนะครับ เราสามารถที่จะมากดเพิ่มนะครับ ก็จะมาเลือกที่แผนกหรือเลือกที่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มากรอก ไลน์ Token นะครับ ไลน์ Token ที่เราไปขอมาจากตัวของ ไลน์ Notify นะครับ ก็มาเลือกไปว่าให้มีการส่งรูป แล้วก็มีข้อความส่วนหัว ข้อความส่วนท้ายนะครับ ประเภทนะครับที่เราจะมีการใช้งานนะครับ ว่าจะมีการเปิดใช้งานแล้วก็สร้างขึ้นมา โดยโครงสร้างของตัว ไลน์ Application นี้ก็จะทำงานว่ามีพนักงานมาสแกน แล้วก็มีการเด้งนะครับ ไปยังแอดมินที่ดูแลระบบนะครับ เพื่อทราบว่าพนักงานคนใดที่มีการสแกนไปแล้วบ้างนะครับผม การเข้าสู่ระบบก็ตรงนี้จะเป็น เมนูที่บอกเกี่ยวกับการบันทึกนะครับ เป็นเรื่องของการล็อกอินเข้ามาในตัวระบบว่ามีการล็อกอินเข้ามา แล้วก็มีการตั้งค่าอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น log ที่มีการเก็บค่าไว้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นรายงานนะครับ เป็นพวกของการรายงานทั้งหมดนะครับผม ถัดมานะครับ ตั้งค่านะครับ เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ เป็นการตั้งค่ารายละเอียดของตัวโปรแกรมเลยครับ ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยเมนูที่แยกย่อย แล้วก็ เป็นเมนูที่เราอาจจะต้องตั้งค่าในบางส่วนนะครับ เรามาดูนะครับ ตั้งค่าระบบก็มาดูตั้งชื่อบริษัทนะครับ ใส่ ชื่อโลโก้นะครับ ตั้งค่าอีเมลนะครับ อันนี้เป็น เอส เอ็ม ที พี Server นะครับ ที่เรามี เราก็ต้องมาดูว่าบริษัทเรามี เอส เอ็ม ที พี Server ใช้งานในตัวไหนอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรม สามารถที่จะ Auto Export ข้อมูลออกไปทางอีเมลได้นะครับ ส่งออก พี ดี เอฟ ก็มากำหนดค่าพื้นฐาน ตั้งค่าสถานะนะครับ ดูว่าสถานะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วันเริ่มต้นของสัปดาห์ให้เป็นวันอะไรนะครับผม ตัวนี้เราสามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนให้ตรงกับองค์กรได้นะครับ เทมเพลตอีเมลก็มาเลือกเอานะครับ ว่าเราจะมีการเปิดใช้เทมเพลตของอีเมล สามารถที่จะมาทำเทมเพลตข้อความในรูปแบบคร่าวๆของหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาก็เป็นตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ ก็คล้ายกันนะครับ ว่าจะให้ระบบมีการแจ้งเตือนในรูปแบบใดบ้าง และให้มีการแจ้งเตือนไปที่ตรงไหนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นตั้งค่า Facebook นะครับ ตัวนี้เราจะต้องมีการไปขอเท่าไหร่จากตัว Facebook แล้วก็โทเค็นแล้วก็ต้องมีการเปิดบอทด้วยนะครับ เป็นเราจะต้องมีการไปสร้างระบบผ่านตัว Facebook ขึ้นมาอีกที ตั้งค่า L แอล ดี เอฟ นะครับ แอล ดี เอฟ ก็เป็นการเชื่อมโยงนะครับ เกี่ยวกับ แอล ดี เอฟ Server นะครับ ว่าเป็นการขอสิทธิ์การใช้งานนะครับ ในกรณีที่องค์กรมี และมีการกำหนดของ policy ในการใช้งานตัวโปรแกรมนะครับ เราสามารถที่จะเอาตัว อ่า เอาตัว แอล ดี เอฟ ตัวนี้ครับมา ไปประยุกต์เพื่อ interface ร่วมกันนะครับ ว่าให้สามารถที่จะล็อกอินเข้ามาใช้งาน ตั้งค่า เอฟ ที พี นะครับ ก็ เอฟ ที พี Server ทั่วไปนะครับ เราสามารถที่จะมาตั้งค่าที่อยู่ของเซิร์ฟเวอร์ ตั้งค่าพอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นการใช้ของ Security เอฟ ที พี หรือเปล่านะครับ ตั้งค่าของแอดมินแล้วก็ password ไว้นะครับผม ตัวนี้พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วมันก็จะไปสัมพันธ์กับกับเมนูของตัวกำหนดนะครับ เป็นการส่งข้อมูลออกนะครับ ส่งข้อมูลอัตโนมัติอย่างนี้ครับผม bookmark ก็เป็นข้อมูลที่เรามีการ bookmark เก็บไว้นะครับ ว่ามีมีการ bookmark หน้าต่างของการใช้งานอะไรนะครับ ที่อยู่ในตัวโปรแกรมจะมีการกด bookmark ที่หัวตัวเครื่องตรงนี้ได้นะครับ เราก็ตรงไหนที่เรามีการ bookmark หัวข้อไว้ เราสามารถที่จะมาเลือกลบออกไว้ จากตรงนี้ก็ได้นะครับผม ตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมนูสุดท้ายนะครับของตัวโปรแกรม ZKBioTime นะครับ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยนะครับ รูปแบบของการใช้งานนะครับว่าให้มีการล็อกอินนะครับเข้าสู่ตัวโปรแกรม แล้วก็มีการตั้งค่าว่าให้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานในรูปแบบของแอปพลิเคชันที่ร่วมทำงานร่วมนะครับ นโยบายของรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้เราโปรแกรมก็จะตั้งเป็นระบบต่ำ ระบบกลางและระดับสูงก็ตามเงื่อนไขนะครับ หมดเวลานะครับ หมดเวลาก็ตรงนี้จะเป็นเมนูของคุกกี้นะครับ ที่จะใช้ให้กับในการล็อกอินเข้าสู่ตัวโปรแกรมในแต่ละครั้งนะครับ ว่าให้ระยะเวลาในการเข้ามาทำงานในตัวโปรแกรมมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ตั้งไว้ที่ หกสิบ นาที บางครั้งถ้าทำงานนานๆ แล้วมีการเซฟข้อมูล ก็อาจจะมีการเด้งออกจากตัวโปรแกรมได้นะครับ ถ้าเราใช้เวลาในตัวโปรแกรมนี้นานสักหน่อย เราก็สามารถที่จะเพิ่มอาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีไว้ก็ได้นะครับผม ความปลอดภัยก็เป็นการเข้ารหัสนะครับผม ในการส่งออกข้อมูลว่ามีการเข้ารหัสของตัวระบบข้อมูลที่มีการส่งออกเป็นอะไรนะครับผม เราสามารถที่จะมากำหนดให้ใช้เมนูของการเข้ารหัสของข้อมูลที่มีการส่งออกจากตรงนี้ได้นะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือเมนูที่เกี่ยวกับของตัวระบบในโปรแกรม ZKTECO นะครับ โปรแกรมตัวนี้จะประกอบไปด้วยเมนูต่างๆ ที่เราตั้งค่านะครับ บางอย่างก็ได้ใช้งาน บางอย่างก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ ตรงไหนที่ใช้งานเราก็ตั้งค่ากันไป ตรงไหนที่ไม่ได้ใช้งานเราก็ข้ามไปนะครับ ผู้ทำคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถนำเอาข้อมูลที่แนะนำเบื้องต้นนะครับ ไปประยุกต์ใช้งานในโอกาสต่อๆไป เราก็จะมาค่อยทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่าในแต่ละรูปแบบให้กับผู้ที่สนใจการใช้งานตัว ZKBioTime ได้รับชมและก็ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ